เดี๋ยววันนี้จะเอา โครงกระดูก ไปมอบให้ที่คณะพยาบาล เป็นวันที่เขานิมนต์ไปเทศ ให้เด็กนักศึกษาปีหนึ่งปีสอง เป็นนักศึกษาพยาบาล แล้วก็ จะให้ เด็ก นักศึกษาได้มีได้อะไรก็เรียก เอา เครื่องฟังธรรมะ ก็คือได้ทำงานช่วยมูลนิธิเสียงธรรมด้วย เอาเครื่องฟังใส่ในกล่อง เครื่องฟังก็คงจะมา จากที่หนึ่ง ส่วนกล่องก็ คิดว่าจะเป็นกล่องที่จะเป็นรูปหลวงตา เพราะฉะนั้นก็มาจากอีกที่หนึ่ง ยังไม่ได้มา เอามาแพ็ครวมกัน ทางมูลนิธิเสียงธรรมกับทาง คณาจารย์ของราชภัฏ มีหลายคณะมีคณะนี้ด้วย มีชมรมพุทธด้วยละมั้ง สาขาพุทธด้วยหรือเปล่า ก็ได้มา จะมา เอาเครื่องฟังธรรมะนี่แหละ เข้า กล่อง น่าจะเป็นการเตรียมสำหรับวันที่สิบสองสิงหา ซึ่งเป็นวันครบรอบ วันเกิดของหลวงตา ปีนี้เป็นปีที่หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยเก้าแล้ว ด้วยเหตุที่ว่าปีนี้เป็นปีหนึ่งร้อยเก้าเนี่ยแหละ เราก็เลยจัดเตรียม ให้ สมกับความเสียสละ ขององค์หลวงตา เพราะว่าปีหน้าจะเป็นปีร้อยสิบ ในครั้งครบหนึ่งร้อยปี ก็ได้เคยปรึกษาท่านอาจารย์สุดใจแล้วก็คณะสงฆ์ วัดป่าบ้านตาด อันนั้นปีเท่าไหร่ สองห้าห้าหก เคยปรึกษาท่าน ในวันอุโบสถแล้ว ว่าครบหนึ่งร้อยปี ขององค์หลวงตาเนี่ย เราก็น่าจะ ทำอะไรเป็นพิเศษ ในฐานะที่ท่านเป็นพระที่ได้ทำคุณประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองมากมาย ทั้งชาติทั้งศาสตร์กษัตริย์ครบหมด ในองค์หลวงตา เพราะฉะนั้นเมื่อถึงปีที่ครบร้อยแล้วรู้สึกเงียบ ก็ดู ไม่สมกับ ความเสียสละของท่านซึ่งความเสียสละของท่านในครั้ง ที่ว่านี้ท่านไม่ได้ทำอย่างเงียบ สมัยก่อนเนี่ยท่าน ช่วยสงเคราะห์สงหาต่างๆนานาท่านทำแบบเงียบ ทำแบบเงียบช่วยมาตลอด ช่วยแล้วก็ไม่ต้องจำเป็นต้องไปติดชื่อติดนาม ใครจะเอาไปติดบริจาคโดยนี่ท่านปฏิเสธหมดปฏิเสธหมด เป็นการช่วยเงียบมาตลอด ท่านช่วยแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร เชื่อมั่นได้เลย ตั้งแต่ยังไม่มีวัดท่าน ก็ต้องได้ช่วย เมื่อมีวัดมีวา เป็น จุด ศูนย์รวมได้ท่านก็เอาวัดนี่แหละเป็นศูนย์รวมแห่งการช่วยเหลือ แต่ก็ช่วยแบบเงียบไม่ประกาศกล้องให้ใครต่อใครได้มารับรู้ เพราะว่าเป็นความเมตตาจริงๆไม่ได้เป็นความอยากได้ชื่ออยากได้เสียงอยากได้หน้าได้ตามาผสมปนเปไม่มี สำหรับผู้ที่เป็นพระอรหันต์ เหยียบข้ามสิ่งเหล่านี้ไปหมดแล้ว ทำก็ทำด้วยหัวใจของความช่วยเหลือจริงๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นท่านทำแบบเงียบมาตลอดมีเท่าไหร่ก็ไปหมดมีเท่าไหร่ก็ไปหมดไปด้วยการช่วยเหลือเกื้อกูล คราวนี้พอมาถึงในยามที่ชาติบ้านเมือง ซึ่งเป็นเรื่องที่คนรับรู้ทั่วไปหมดเป็นสาธารณะ พอเวลาจะช่วย ก็จำเป็นต้องอาศัยแรงกายแรงใจ ทรัพย์สินของบรรดาคนทั้งหลาย ที่มีใจ เดียวกันกับองค์หลวงตา เข้ามาช่วยกันเพราะฉะนั้น ที่ช่วยอย่างเงียบๆก็ไม่เงียบอีกต่อไปก็เลยเป็นเรื่องที่ ได้ยินกันกึกก้องไปหมดทั้งแผ่นดินไปถึงต่างประเทศด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นตั้งแต่จุดนี้เป็นต้นไป เรียกว่าก็เป็นที่รับรู้กันแล้วเมื่อรับรู้กันขนาดนี้แล้ว เมื่อครบร้อยปีก็ตามร้อยสิบปีก็ตาม จึงมีความรู้สึกว่าไม่ควรจะทำแบบเงียบ อันนี้ ก็ได้ปรึกษาครูบาอาจารย์หลายรูป แต่ว่าผู้ที่มี อำนาจตัดสินใจมากกว่าเพื่อนก็คือท่านอาจารย์สุใจในครั้งนั้น ในที่สุดท่านก็เห็นดีเห็นงามด้วย เลยเป็น จุดที่ทางจังหวัดอุดรเนี่ยได้ เข้ามาร่วม แล้วก็ร่วมกับโรงเรียน หน่วยราชการสถานที่ต่างๆที่องค์หลวงตาเคยช่วยเหลือ ที่ท่านเคยช่วยเหลือในช่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านละสังขารไปแล้วแล้วครบร้อยปี ของการเกิด สถานที่เหล่านี้ที่ได้เคยได้รับความเมตตาจากท่าน ก็น่าจะทำอะไรที่จะเป็นการประกาศถึงคุณงามความดีของท่านเพราะฉะนั้นก็เลยมารวมกัน ใช้เวลาในการเตรียมงานแค่สิบห้าวัน เพราะว่าบอกกันเนี่ย ล่วงหน้า รู้สึกจะก่อนเข้าพรรษาหรือวันเข้าพรรษาอะไรประมาณนี้อาสัญหะเรื่องไงเนี่ยมั้ง แล้วก็นี่แหละพอวันที่สิบสองสิงหาคือวันจริง เพราะฉะนั้นมีเวลาที่จะเตรียมงานแค่สิบห้าวันจำได้ว่าสิบห้าวัน รีบทำหนังสือรีบติดต่อรีบเข้าไปอะไรต่ออะไร จนกระทั่งเลยกลายเป็นงานระดับจังหวัด บางจังหวะที่บังเอิญ มีรูปเหมือนหลวงตา รูปเหมือนหลวงตา ที่ เรียกว่า เสร็จพอดี จาก กรุงเทพแล้วก็เลยถือเอาเป็นเรื่องเดียวกัน เลยเป็นการอัญเชิญหลวงตา อัญเชิญรูปเหมือนหลวงตา ระหว่างที่อัญเชิญรูปเหมือนหลวงตาจากวัดโพธิสมภรมาจังหวัดอุดร หรือมาวัดป่าบ้านตาดเออมาวัดป่าบ้านตาด ช่วงที่เดินทางจากวัดโพธิสมภรมาวัดป่าบ้านตาด นี่แหละ เนี่ยก็ถือโอกาสอัญเชิญรูปเหมือน และระหว่างที่อัญเชิญ บรรดาหน่วยงานหรือองค์กรหรือใครต่อใครที่ได้รับความเมตตาจากท่าน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ก็จะมา ถือป้าย ประกาศคุณงามความดีว่าท่านช่วยอะไรบ้างช่วยโรงพยาบาลช่วยโรงเรียนช่วยอะไรต่ออะไร เรียกว่า มีโรงเรียนต่างๆเข้ามาร่วมมากมายเรียกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์คงมีแบบนั้นแค่ครั้งหนึ่ง ครั้งเดียวครั้งนั้นละละมั้งนะ ถ้าจะทุกอีกสิบปีก็คิดว่ายังยัง อาจจะยังไม่ไม่ใช่ อาจจะร้อยห้าสิบอะไรก็ไม่แน่ <laughs> อย่างนั้นอันนี้ก็พูดไม่รู้ใครจะทำ มันถึงวันนั้นไม่รู้จะมีคนที่ซึ้งอกซึ้งใจในองค์หลวงตาเหลือหลอไหมนะเราก็ไม่สามารถจะทราบได้ แต่ระหว่างนี้มีผู้ที่ซึ้งใจ ถ้าไม่ทำในวันปีที่ร้อย คนซึ้งใจก็จะค่อยๆเหือดหายไปคนที่เห็นอยู่ด้วยหูด้วยตาตัวเองว่าท่านทำอะไรบ้าง ไม่มารวมตัวกันเพื่อในโอกาสนี้ รวมตัวกันเพื่อให้ลูกหลานได้แสดงออก ได้ทำความกตัญญูกตเวทีตอบแทนเพราะฉะนั้นโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ก็มารวมกันใช้เวลาแค่สิบห้าวันกลายเป็นงานที่ใหญ่โตมาก อัญเชิญมา รูปเหมือนหลวงตา รูปนี้ก็อยู่ห้องนิพพานท่านนั่นแหละนี่ รูปนี้ ส่วนศาลา ที่ตั้งอัญเชิญก็อยู่ในเขตอุบาสิกาเนี่ยจะได้เป็น นิมิตหมายมงคลเป็นกำลังใจให้แก่ พวกเราอยู่ในเขตอุบาสิกาในการประพฤติปฏิบัติ นั่นแหละว่าอันนี้ใช้อัญเชิญหลวงตานะ เป็นที่ประกาศคุณงามความดีให้ลูกหลานในรุ่นต่อมาซึ่งไม่ทันหรอกในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤตอะไรต่ออะไรที่ท่านมาช่วยให้ได้พอได้ทราบ อันนี้ เนี่ยทีนี้ปีหน้าร้อยสิบปีเราจะมาปล่อยให้เงียบๆก็ดูกระไร ก็มาพิจารณาถึงความเมตตาที่ท่านมีต่อ เรียกว่าท่านให้ความ ให้ความสำคัญแก่สิ่งใดมากที่สุด สิ่งใดมากที่สุดสิ่งที่สูงสุดก็คือธรรมะคือการประพฤติปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการที่เรา เรียกว่า ค้ำชู หรืออุปถัมภ์ มูลนิธิเสียงธรรมซึ่งเป็นศูนย์รวมของการกระจายสื่อ องค์หลวงตาและพระกรรมฐานไปทั่วโลกนะไปทั่วประเทศทั่วโลก อันนี้ก็ได้ทำหน้าที่นี้อยู่ ในทางวัดเราได้ทำหน้าที่นี้อยู่ถือเป็นเรื่องสำคัญ นะไม่ใช่ตู้นี้หรือเปล่าไม่ทราบนะตู้ไหนที่ทำเพื่อ บูชาธรรมขององค์หลวงตา อันนี้คือวัดเราก็ได้ทำอยู่สม่ำเสมอตลอด อันนี้ต้องมีตลอดอันนี้ นะแต่ทางด้านวัตถุ วัตถุวัตถุ บรรดาเครื่องทายทานซึ่งเป็นประเภทวัตถุ เครื่องใช้ไม้สอยอุปโภคบริโภคที่ถวายแก่พระสงฆ์องค์เจ้า หลายท่านก็ทำด้วยปัจจัยก็คือเงินหรือทอง สิ่งเหล่านี้ก็คือบรรดาวัตถุ หลวงตาให้สิ่งใดเหนือที่สุดนะ ในบรรดาทั้งหลายนะปรากฏออกมาชัดเจนเลยตั้งแต่ท่านมาช่วยชาติท่านให้ความสำคัญแก่คลังหลวงมากที่สุดในบรรดาสิ่งประเภทวัตถุ นะที่ท่านจะทำท่านไม่สนใจให้มาก่อสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ ท่านไม่ให้ความสำคัญแก่เรื่องนี้ดีไม่ดีห้าม ห้ามปรามเลย ลงว่ามาก่อสร้างปุ๊บเนี่ยท่านดูหัวใจเลยหัวใจเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยเพราะฉะนั้นจุดเด่นของสายกรรมฐานก็คืองานก่อสร้างจะไม่ให้ความสำคัญจะไม่ถือเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าการประพฤติปฏิบัติภาวนา แม้ท่านผู้พ้นแล้วภาวนาพ้นแล้วท่านก็ต้องมารักษาสิ่งนี้ ก็คือมารักษาความไม่ก่อสร้าง เอาไม่ก่อสร้างแต่มีความซ่อมแซมจำเป็นอะไรต่ออะไรอันนั้นก็เป็นความจำเป็น ก็คือ ต้องซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอส่วนที่เสียหายไปอันนี้ก็ถือเป็นงานซ่อมแซมแต่งานที่จะสร้างขึ้นมาใหม่อันนั้นอันนี้จึงต้องใช้ความคิดความอ่านพินิจพิจารณามากที่สุดเลยถ้าเป็นผู้ที่อยู่กับองค์หลวงตามา จะทำแบบไหนอย่างไรจึงจะมีความพอดีไม่เกินรูปแบบเป็นอย่างไรไม่ใช่มีเงินมีทอง มากก็เลยทำได้หมดเพราะมีเงินน่ะจะทำยังไง ความมีเงินไม่ใช่ประเด็น ในการทำสิ่งที่สมควรแก่ แก่วัดแก่วากรรมฐานอันนี้แหละคือสิ่งที่ท่านสอนพวกเรา เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากที่ท่านให้ยากเพราะแบบนี้ เพราะว่าหาคนที่จะเข้าอกเข้าใจที่จะรู้ว่าประมาณไหนจะพอดีเนี่ยไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยแม้แต่ ผู้ที่พูดอยู่นี้ก็ ถือว่าไม่มีความช่ำชองในเรื่องนี้ก็ขอยอมรับเพราะว่าสมัยที่อยู่กับองค์หลวงตาในยามที่ท่านเป็นมือเป็นไม้ในการก่อสร้างเนี่ย ท่านมีมีพระรุ่นนั้น แต่ท่านก็ไม่เคยยกองค์นั้นองค์นี้เลยท่านกลับยกให้พระฝรั่ง ท่านอาจารย์ปัญญา ทั้งที่ท่านอาจารย์ปัญญาท่านจะมาสร้าง รูปแบบการก่อสร้างมันเป็นแบบไทยท่านเป็นแบบชาว ตะวันตกเพราะฉะนั้นความคิดความอ่านท่านก็ต้องมาปรับ ก็คือความมุ่งหมายของหลวงตาในมุมของเราที่เรามองก็คือท่านต้องการให้ประสานกัน ระหว่างพระไทยที่รู้การงาน แต่อาศัยพระ ชาวต่างประเทศที่เป็นผู้พรรษาสูง แล้วก็เป็นผู้ที่ละเอียดรอบคอบการจะทำอะไรก็ดูพ่อแม่ครูอาจารย์ว่าอย่างไรพ่อแม่ครูอาจารย์อุปนิสัยอย่างไรอันนี้คือความละเอียดละออท่านเอามาผสมปนเปกัน ให้กลายเป็น สิ่งปลูกสร้าง ที่ออกมาโดยอาศัยท่านอาจารย์ปัญญา อีกผู้หนึ่งที่ทำอยู่ตลอดแล้วก็หลวงตาไม่เคยว่าไม่รู้สึกว่าขัดสายตาก็คือหลวงปู่ลี นะอะไรก็ตามกุฏิกุตังที่สร้างเนี่ย ส่วนใหญ่จะบอกว่าสร้างให้ปู่ลีสร้างให้ปู่ลีกุฏนั่นก็ปู่ลีกุฏนู่นก็ปู่ลี กุฏนี่ก็ปู่ลีว่างั้นเถอะเพราะหลวงปู่ลีท่านดูแล้วว่าพระเข้ามาศึกษามากกุฏิไม่พอ ถ้าบอกว่าองค์นู้นสร้างองค์นี้สร้างปั๊บโดนว่าเลยโดนสั่งหยุดทันที พอบอกว่าปู่ลีปุ๊บเออท่านก็ปล่อยไปปล่อยไป ที่ปล่อยไปเพราะอะไรบางทีก็บ่นบ้างโอ้ยมีแต่สร้างแต่จริงๆท่านพูดกันไปแบบนั้นแหละท่านรู้กัน ท่านเข้าใจกันเข้าใจอัธยาศัยใจคอกันเพราะฉะนั้นยอมเป็นเขียงให้ให้ให้ถูกติถูกว่าแต่สิ่งปลูกสร้างก็สำเร็จสำเร็จขึ้นมาทุกจุดไปเลยในวัดป่าบ้านตา แล้วก็ไม่รู้สึกว่าจะขัดหูขัดตาอะไรเพราะท่านเข้าใจอัธยาศัยใจคอกันเห็นไหม หลวงปู่ลีท่านจะหาเงินหาทองมาจากไหนท่านลูกศิษย์ลูกหาทั่วไปหมด มีมากมายแต่จะสร้างอะไรจะทำอะไรประมาณไหนนี่ท่านท่านเข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของความมีเงินมีทอง แต่เรื่องของความรู้รู้ว่าจะประมาณไหนอย่างไร อันนี้นี่แหละนี่เท่าที่ได้อยู่แต่เราไม่ได้เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องในงานประเภทนี้เพราะนั้นก็ไม่ค่อยเข้าใจเพราะนั้นจะทำอะไรจะต้องคิดมากพอสมควรประมาณไหนอย่างนี้มากไปไหมอย่างนั้นน้อยไปไหมเนี่ยคิดทุกจุดเลยนะ ที่ทำอยู่ในวัดในวาอะไรที่ เป็นความพอดิบพอดีที่จะไม่ให้ดูเกินเลย เราเน้นที่สุดก็คือการใช้งาน เน้นการใช้งานเน้นความสะดวกสบายของพระในการรักษาข้อวัด ทำยังไงท่านถึงจะปัดกวาดได้ไวเช็ดถูได้ไวแล้วสะอาดแล้วเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางได้ง่ายคิดอย่างนี้ตลอดเพราะฉะนั้นจะทำอะไรจึงใช้ความคิดความอ่านมากทีเดียว นี่แหละไม่ได้คิด แบบพรวดพลาด ที่พลวดพลาดออกไปเพราะรู้สึกหลายงานแล้วก็ช่างก็มีจำกัด พอจะทำอนุ ก็ช่างเดียวกันนี่แหละกับอันนี้ไปจะทำอันนี้ก็ช่างเดียวกันกับอันนู้นเหมือนกันดึงกันมาดึงกันไปอยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นอยากจะเร่งทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เร่งไม่ได้ ทุกอย่างก็ต้องรอไว้หมดเราก็ถือเอาอันที่จำเป็นที่สุดเร่งด่วนที่สุดกระทบต่อความเป็นอยู่ของเราในวัดมากที่สุดต่อคนที่มาอาศัยวัดวาที่สุดอันนั้นเบอร์หนึ่งเบอร์สองไล่ไปเพราะฉะนั้นใครทำอะไรจะช่างจะทำอะไรจึงต้องมาปรึกษาปรึกษาเพราะเราเรียงลำดับความสำคัญเรียงลำดับความจำเป็นไม่เห็นแก่ใครไม่ได้เห็นแก่ผู้นั้นผู้นี้ยิ่งกว่าประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแก่วัดแก่วาส่วนรวมอันนี้แหละ เพราะฉะนั้นจึงต้องได้คิดได้อ่าน แล้วก็เมื่อถึงเวลาก็อาศัยผู้ที่ไว้ใจได้ผู้ที่เข้าใจวัดในการมาดูแลดูแลจุดนั้นจุดนี้ ควบคุมการคุมงานต่างๆนานาให้เป็นไป แม้แต่ช่างเรา เข้ามาอยู่นี่ก็เป็นช่างที่ต้องเงียบเหงาพอสมควรเพราะเราไม่ให้ ไม่ให้มาเปิดเสียงเพลงอะไรขึ้นมาเพราะ การทำงานทำได้ทั้งหมดแต่การที่จะรักษาความเป็นกรรมฐาน แม้แสดงความเคารพบูชาที่มีต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อเทศนาว่าการขององค์หลวงตาอันนี้มีน้อยมาก เพราะฉะนั้น เราเข้ามาอยู่ในจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเราจึงพยายามปรับตัวเข้าหาธรรมแม้แต่กระทั่งช่างมีความจำเป็นอย่างมากเลยแต่ถ้ามาแล้วเปิดเพลงดังร้องรำทำเพลงไปตลอดไม่มีความเคารพนบนอบในคำสอนของพระพุทธเจ้าขององค์หลวงตาเราก็ไม่สามารถที่จะรองรับหรือยอมรับในจุดนี้ได้พวกเราต้องปรับตัวกันนั่นแหละพูดกันให้ทำความเข้าอกเข้าใจเรามาเราต้องมาด้วยความเสียสละเสียสละความสนุกเพลิดเพลินส่วนตัวของเราเพื่อบูชาธรรม งานก็ได้บุญก็ได้ ไม่ใช่ได้แต่งานบุญกุศลก็ได้ในตัวของเรา ถือว่าเรามาเพื่อมาฝึกขัดเกลาจิตใจของเราขัดเกลากายวาจาของเราออกมาได้ให้ได้ทั้งบุญให้ได้ทั้งงานอย่าเข้าใจว่า ได้แต่งานแต่ได้บาปไปไม่เอาเรามาสัมผัสชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องกับวัดกับวาให้ได้ทั้งสองนี่คือจุดมุ่งหมายขององค์หลวงตาเนี่ยเพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าการทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับวัดกับวา นี่เกี่ยวข้องกับองค์หลวงตานี่ท่านสอนให้เราละเอียดละออไปหมด ทุกสิ่งทุกอย่างต้องคิดต้องอ่าน ต้องเลือกต้องเฟ้นให้เป็นความพอดิบพอดี นะถ้าเกิดมีสิ่งที่เกินไปกว่านั้นก็ทำอะไรทำอะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นที่เราพูดมาในตอนต้นก็คือพูดถึงปีร้อยสิบปีชาตกาล เรากำลังพูดว่าสิ่งที่หลวงตาให้คุณค่าที่สุดก็คือเรื่อง คลังหลวงเพราะเป็นสมบัติส่วนรวมของเราทั้งหมด คนจะรักหลวงตาคนจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาหรือไม่ใช่ลูกศิษย์คนจะเกลียดชังมากขนาดไหนก็ช่างท่านต้องการโอบอุ้มช่วยเหลือไปหมด นั่นแหละนี่แหละคือจิตใจของพระอรหันต์ พอท่านไม่ใช่เอาไปตรงโน้นแล้วเขาจะมาอะไรเขาจะอะไรถ้าไม่มีคลังหลวงมันกระทบไปหมด ยากจนข้นแค้นเกิดขึ้นทั่วทุกหัวระแหงในวินาทีที่คลังหลวงได้เป็นอะไรไปดูประเทศในโลกนี้นี่หลายประเทศเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ทุนสำรองทุนสำรองมีความงอนแง่นคลอนแคลนชาติทั้งชาติพังเลย ขับไล่สายส่งเลยคนนั้นนั่นแหละทำคนนี้นั่นแหละทำไฟไม่มีน้ำไม่มีน้ำมันไม่สามารถจะหามาได้แต่เป็นยังไงกระทบชีวิตของเราไหมลองมาวัดโดยไม่ใช้น้ำมันดูสิเป็นยังไง นั่นแหละเพียงแค่ประเดี๋ยวเดียวลองไปซื้อกับข้าวโดยที่ไม่มีเครื่องมือสื่อสารเพราะไฟฟ้าไม่มีแล้ว โรงพยาบาลใช้ไฟฟ้าไหมห้อง ไอ ซี ยู ห้องอะไรต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือเป็นยังไง ถ้าไม่มีไฟฟ้ามีมาแล้วประเทศเงินทุนสำรองไม่มีไม่มีเงินที่จะไปจับจ่ายใช้สอยไฟฟ้าก็เลยต้องตัด นั่นแหละเป็นยังไงเอา นั่นแหละพูดถึงคลังหลวงนึกไม่ออกพูดถึงไฟฟ้านึกออกนะตัดปั๊บเป็นยังไงน้ำที่เราใช้อยู่ไม่มีเพราะไม่มีอะไรที่จะไปปั๊มน้ำไม่มีอะไรที่จะไปดูดขึ้นมาน้ำมันที่จะดูดขึ้นมาให้หมู่บ้านต่างๆได้ใช้เป็นยังไงน้ำไม่มีเอาทำไงจะไปอาบน้ำกันตรงไหนเดินตักเหมือนสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราไหวไหม นั่นแหละสำหรับชีวิตวัดเราเราฝึกมาแบบนั้นเราพยายามแบบนั้นน้ำไม่มีหลังวัดเนี่ยเริ่มมีแล้วนี่นี่พากันไปตักเนี่ยให้ อะไรพระเราเนี่ยพากันไปตักใส่ปี๊บเอามาเข็นใส่ ถ้าถึงจุดนั้นก็ก็ต้องทำให้ได้เคยมาแล้วอยู่บ้านตาดโยกน้ำ โยกน้ำเข็นน้ำเนี่ยเคยมาแล้วสัมผัสชีวิตแบบนั้นมาเป็นชีวิตที่ท่านต้องการเลี้ยงดูตัวเองได้ น้ำพักน้ำแรงตัวเองพลังงานก็นี่แหละนี่นี่กิ่งไม้ ต่างๆนานาในวัดในวานี่แหละนี่แหละคือพลังงานนะที่เอามาใช้เอามาสอยอยู่ง่ายกินง่ายกินเพียงมื้อเดียวกินให้น้อย กินให้น้อยไม่ให้กินให้อิ่มนะกินให้พอดิบพอดี อิ่มก็คืออิ่มเติมน้ำเข้าไปให้อิ่มนะท่านสอนกันมาแบบนั้น เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตอย่างผู้ไม่ประมาทนี่แหละคือความมุ่งหมายเอาเงินทองที่เหลือมาทำไงรักษาสิ่งที่มันกระทบส่วนรวม เพื่อไม่ให้เกิดสิ่งที่ว่ามานี้ เพราะนั้นต้องช่วยกันรักษาปกป้องคลังหลวงเพราะฉะนั้นนี่คือหัวใจของหลวงตาที่ท่านทำพินัยกรรมก็เพราะท่านเห็นความสำคัญของสิ่งนี้ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ค้ำชูพระศาสนาให้ยืนยาวต่อไปได้ก็ต้องอาศัยชาติบ้านเมืองเป็นพื้นฐานชาติเป็นอะไรไปศาสนาล้มไปด้วยเลยทันทีรักศาสนาขนาดไหนก็ช่างก็ไม่สามารถจะแบกรับเอาไว้ได้ไม่สามารถจะน้อมนำมาปฏิบัติได้โดยง่ายเพราะว่าหนี้สินพลุงพลัง ชีวิตความเป็นอยู่ยากจนข้นแค้นลำบากเหมือนกับยาจกเหมือน วณิพก แล้วจะทำอะไรจะมาประพฤติปฏิบัติทำอะไรไปบิณฑบาตใครจะมาใส่บาตรนะคนที่จะมาภาวนาจะไปหาอยู่หากินอะไรได้ก็ในเมื่อมันพังไปหมดพินาศไปหมดน้ำแม้แต่น้ำแม้แต่ไฟก็ไม่มีใช้จะไปหาข้าวปลาอาหารอะไร ที่ดินของเราก็ไม่มีที่จะไปปลูกพืชปลูกก็ไม่ทันไม่รู้จะไปหาที่ไหนจะมาทำเองก็ไม่เคยขุดดินมาก่อนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยลองคิดพิจารณาดู เพราะฉะนั้นร้อยสิบปีจึงเป็นต้องเป็นร้อยสิบปีแห่งหัวใจหลวงตานั่นแหละก็เลยทำกฐินขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะ รวบรวมสิ่งที่เป็นหัวใจของหลวงตานี่แหละไว้แล้วก็เอาไปเยียวยาหัวใจของหลวงตาในปีหน้าหัวใจของหลวงตาก็คือธรรมะคำสอนแต่หัวใจที่แท้จริงก็คือพวกเราเพราะพวกเรายังอยู่ท่านพ้นทุกข์แล้วท่านนิพพานแล้วพวกเราต่างหากที่ยังอยู่ พวกเราต่างหากที่ใช้สอยเงินทอง ที่ใช้ไฟฟ้าประปาที่ยังต้องทำมาหาอยู่หากินมีลูกมีหลานที่จะสืบต่อไปเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันรักษาคลังหลวงนี่แหละคือหัวใจของหลวงตาเมื่อรักษาตรงนี้ไว้ได้ศาสนาก็พลอยได้รับผลประโยชน์ต่อไปได้ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมก็อยู่ด้วยความราบรื่นดีงามเรียกว่าสัมปณะชีพราหมณ์อยู่ได้อย่างผาสุกเย็นใจไม่ต้องมาวิตกกังวลกับสิ่งภายนอกเนี่ยสามารถที่จะสร้างจิตสร้างใจให้ถึงความพ้นทุกข์ได้โดยเร็วเพราะความมั่นคงแห่งชาตินั่นแหละเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นหัวใจนี่ร้อยสิบปีชาตการขององค์หลวงตาเราจึงเอากฐินของวัดเราเป็นกฐินเพื่อบูชา สี่ปีที่ผ่านมากฐินไม่ได้เป็นกฐินเข้าวัดเลยนะ สี่ปีที่ผ่านมาสามปีแรกสร้างเจดีย์หลวงตาพอสำเร็จแล้วเกิดโควิดเนี่ยอย่างใหญ่โตเลยเนี่ยทั่วทุกหัวละแห่งต้องอาศัยไปโรงพยาบาลไป อะไรไปทั้งโรงพยาบาลทั้งไอ้อะไรเขาเรียกโรงพยาบาลสนามเนี่ยต้องเกิดขึ้นทั่วบ้านทั่วเมือง เพราะฉะนั้นปีที่ผ่านมาก็เลยให้รถพยาบาล เงินที่เหลือจากรถพยาบาลช่วยสงเคราะห์โรงพยาบาลทั่วประเทศขาดอะไรในงบเท่านี้เราช่วยช่วย เนี่ยกระจายไปทั่วประเทศเนี่ยปีนี้กฐินเราก็ยกบูชาหลวงตาเลยบูชาหลวงตาก็คือบูชาชาติบ้านเมืองได้ตอบแทนคุณแผ่นดิน นั่นแหละเพราะฉะนั้น กฐินปีนี้จึงเป็นกฐินด้วยความมุ่งหมายนี้ไม่ให้ร้อยสิบปีไปร้อยสิบปีที่เงียบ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 ไปแต่เป็นร้อยสิบปีแห่งการเกิดขององค์หลวงตาสร้างคุณสร้างประโยชน์ตลอดมา ตั้งแต่วันที่ท่านได้เข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเห็นผลของธรรมแล้วนำธรรมออกมาช่วยค้ำจุนโลกแม้ท่านละสังขารไปแล้วคำสอนของท่านยังค้ำจุนโลกได้อีกนี่ยังมีศิษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีความรักมีใจเดียวมีต้องการที่จะช่วยกันประกาศก้องคุณงามความดีขององค์หลวงตาผ่านมือลูกศิษย์นะเพราะหลวงตาท่านละไปแล้ว จะประกาศก้องก็ต้องอาศัยมือลูกศิษย์ช่วยกันนะลูกศิษย์คนไหนที่เป็นผู้ที่เคารพรักบูชาหลวงตาก็ต้องช่วยกันเพื่อที่จะประกาศก้องถึงปีหน้าปุ๊บนี่ปีที่ร้อยสิบปีชาตการเราสามารถหาทองคำได้มากกว่าปีก่อนหน้าทั้งที่ทองคำแพงมากนะแพงกว่าทุกๆปีแต่ลูกศิษย์ก็ยังน้ำหนึ่งใจเดียวกันสามารถช่วยกันประกาศก้องคุณความดีขององค์หลวงตาจนกระทั่งได้ทองคำขนาดนั้นเนี่ยเรากลัวจะหาไม่ทันตั้งแต่กุมภามีนาเมษาสามเดือนเท่านั้นในการหาหาไม่ทันเราเลยมาหากฐินไว้ก่อนนะพอจะเข้าใจแล้วยังเพราะฉะนั้นใครเป็นลูกศิษย์หลวงตาที่อยากจะทำเพื่อหลวงตา ให้ได้หัวใจของหลวงตานะซึ่งเป็นหัวใจลงสู่ชาตินะก็ต้องช่วยกันนะไป บอกกล่าวเล่าสิบนะทำยังไงจะหาได้มากต้องเริ่มตั้งแต่คราวนี้หาคราวนี้ดูแล้วได้เท่านี้ไม่พออีกสามเดือนในเดือนกุมภามีนาเมษาเราจะได้หาเพิ่มไปอีกนะอย่างนั้นเนี่ยถ้าหาตอนนั้นเนี่ยจะกระชั้นไม่ทันไม่สมความเมตตาที่ท่านมีต่อโลกเมื่อท่านเร่งหาทองคำในปีบางปีนี้ท่านเร่งเลยนะทำกฐินทองคำเลยนะนะได้ แปดหมื่นสี่พัน กองเลยนะทองคำอ่ะนะตั้งเป็นกองกองเลยนะแต่ปีนั้นได้แสนกว่ากองนั่นแหละนี่ก็ได้วิ่งช่วยท่าน ถ้าพ่อหลวงตาบอกว่าถ้าไม่ถึง แปดหมื่นสี่พัน กองเราจะ ไม่อยู่ต่อไปไม่ใช่ท่านไม่ได้ฆ่าตัวตายนะ ท่านก็แทนที่จะทรงขัน แทนที่จะรักษาขันแทนที่จะฉัน อะไรเพื่อที่จะบำรุงขันให้พอเป็นพอไปท่านก็ค่อนข้างจะปล่อยเพราะอะไรก็เพราะในเมื่อ ท่านไม่สามารถจะถึงจุดหมายเป้าหมายของท่านคือรักษาคลังหลวง ถ้าทองคำมันน้อยมากจะไปรักษาได้อย่างไรทองคำน้อยจะไปรักษาทองคำใหญ่ได้อย่างไรทองคำก็ต้องมีมากพอสมควรถึงจะไปรักษาทองคำใหญ่ทุนสำรองกองใหญ่ที่อยู่ เป็นสมบัติของชาติเพราะฉะนั้นท่านก็เลยต้องทำ แปดหมื่นสี่พัน กองเป็นกฐินขึ้นมากฐิน แปดหมื่นสี่พัน กองทุกคนมองว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยเวลานั้นเป็นไปไม่ได้อ่าเป็นไปไม่ได้หลวงตาจะทำยังไงเราจะตายแน่นอนเพราะเราไม่รู้จะอยู่ไปเพื่ออะไรในเมื่อลูกหลานคนในชาติไม่รักชาติไม่ช่วยชาติไม่มาฟังผู้นำผู้นำบอกแบบนี้ แปดหมื่นสี่พัน กองผู้นำบอกแล้วเราไม่ช่วยกันแล้วจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรเพื่อให้ชาติล้มละลายต่อหน้าต่อตาเราไปเลยดีกว่าที่เราอยู่นี้ที่เราลังไว้อยู่นี้ก็เพื่อชาตินี่นี่คือคำของหลวงตาท่านไม่ได้มาฆ่าตัวตายนะฆ่าตัวตายเป็นบาปแต่ท่านปล่อยได้ท่านไม่มีอิทธิบาทสี่ไม่มีฉันทะความพึงพอใจไม่มีวิริยะที่จะฝืนธาตุฝืนขันธ์ที่จะไป พูดเกี่ยวข้องกับโลกที่จะไปเทศนาว่าการจะมามีวิริยะอะไรจะมาจิตตวิมังสามาใคร่ครวญอะไรที่จะเกิดประโยชน์แก่โลกจะมาใคร่ครวญทำไมเพราะฉะนั้นเป็นพระอรหันต์เจริญอิทธิบาทสี่ต่ออายุได้ท่านจะมาต่อเพื่ออะไรไปทันทีว่างั้นเถอะ แปดหมื่นสี่พัน กองแต่ก็สำเร็จเพราะลูกศิษย์ไม่อยากให้ท่านตายจากพวกเราลูกศิษย์ครั้งนั้นเขาสามัคคีกันลูกศิษย์ครั้งนี้มีทั้งศิษย์ใหม่ศิษย์เก่าศิษย์ที่เกิดตามหลังจะสามัคคีที่จะทำให้สมหนึ่งร้อยสิบปีชาตการขององค์หลวงตาอยู่หรือไม่ก็อยู่ที่พวกเราทั้งหลายที่จะช่วยบอกกล่าวเล่าสิบที่จะทำให้ความมุ่งหมายนี้เป็นผลสำเร็จนะผลสำเร็จคือใครคือองค์หลวงตาคำสอนของท่านยังมีค่าอยู่มีราคามีความหมายอยู่ไม่ใช่เป็นคำสอนที่เป็นโมฆะหายไปหมดแล้วหนึ่งร้อยสิบปีหายไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบปีหายไปอีกหนึ่งร้อยสามสิบปีหายไปหมดสิ้นไปเลยเราปรารถนาอย่างนั้นไหมถ้าไม่ปรารถนาก็ต้องเอาปีนี้แหละมาทำให้เป็นผลขึ้นมาเราจะได้กล่าวถึงเมื่อหนึ่งร้อยสิบปีเราทำสำเร็จเหมือนกับที่ร้อยปีชาตการเมืองอุดรทำสำเร็จมาแล้วเนี่ยอันนี้ร้อยสิบปีสำเร็จหรือไม่นั่นแหละอันนี้ก็ฝากพวกเราทั้งหลายนะเอาละสมควรแก่เวลา